สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมานำเสนอการบำรุงนะคะ ให้กุหลาบเนี่ยมีดอกเยอะๆนี่ค่ะนี่ค่ะ ดอกเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่นะคะ สีสวย แล้วก็ยังป้องกันเชื้อรา แล้วก็ป้องกันและรักษารากเน่าโคนเน่าด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องใช้สิ่งแรกค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือผงชูรสค่ะ จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ จะทำให้พืชเนี่ย โตแข็งแรงนะคะ ทางต้นแล้วก็ใบนะคะเจริญงอกงามดีเลยค่ะ นอกจากนั้นผงชูรสก็ยังมีกรดอะมิโนนะคะ ช่วยเร่งดอกให้น้องอีกด้วยค่ะ สิ่งที่สองค่ะ นี่ค่ะ ปูนแดงค่ะ ปูนแดงที่กินกับหมากเนี่ยค่ะ ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แช่น้ำค่ะ แช่น้ำนะคะ แช่น้ำขวดน้ำขวดเล็กอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แช่น้ำเอาไว้ ตอนที่แช่เนี่ยเอาปูนใส่ลงไปใช่ไหมคะเขย่าค่ะเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็ ทิ้งไว้สักคุณยายทิ้งไว้1 คืนค่ะนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้ปูนแดงเห็นไหมคะปูนแดงนอนก้นค่ะ ก็จะเป็นน้ำใสๆอยู่ข้างบน เราเรียกว่าน้ำปูนใสค่ะ เราจะใช้น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสเนี่ยเป็นสารละลายค่ะ ละลายเจือจางของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ช่วยป้องกันเชื้อรา รากเน่าใบเหลืองค่ะ สิ่งต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่เอาไปทำความสะอาดก่อนนะคะ ผึ่งให้แห้งค่ะ แล้วก็ตำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เปลือกไข่นี่ก็จะมีแคลเซียม มีโพแทสเซียม เร่งการเจริญเติบโตของรากลำต้นแล้วก็ใบนะคะ นอกจากนั้นเปลือกไข่ก็ยังมีกำมะถันอ่อนๆค่ะ ที่มีฤทธิ์ช่วยในการขับไล่มดแมลง แล้วก็คุณยายจะไม่ป่นให้ละเอียดนะคะ ป่นให้เป็นชิ้นค่อนข้างเล็กแต่ไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่าคุณยายจะใช้ป้องกันทากค่ะ เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยจะมีความคม ทากก็จะไม่ยอม กลัวค่ะ ก็จะไม่ไต่ขึ้นมาที่กระถางของเรานะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ เราจะต้องมาดูก่อนเลยค่ะ ว่ามีดอกที่ร่วงโรยไหม ร่วงโรยไม่มีค่ะ ถ้ามีดอกร่วงโรยตัดทิ้งเลยนะคะ แล้วมีใบเหลืองๆอย่างนี้ค่ะ ต้องตัดทิ้งค่ะ ทีนี้การตัดนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์ เนี่ยก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะ ทำความสะอาดก่อนเลยค่ะ ดูใบที่เหลืองๆนะคะ ใบที่แห้งเหี่ยว แล้วก็ดอกที่ร่วงโรยนะคะ เราก็ตัดทิ้งก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะทำการบำรุงให้น้องนะคะ อันนี้ มี เหลืองๆดึงทิ้งได้เลยก็ เด็ดได้เลยค่ะ ถ้าใต้ต้นมีใบร่วงโรยหรือกลีบที่ร่วงโรยก็เอาทิ้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งที่มาของเชื้อรา อันนี้ ไม่มีดอกร่วงโรยเลย ถ้ามีก็ต้องตัดทิ้ง งั้นคุณยายก็ใช้ดึงเอาเลยค่ะ ไม่ต้องใช้กรรไกรละ เพราะกรรไกรนี้เอาไว้ตัดสำหรับ ดอกที่ร่วงโรยนะคะ อันนี้ไม่มีค่ะร่วงโรย เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ดูโคนต้นค่ะ โคนต้นจะต้องโปร่งแบบนี้ค่ะ ถ้าโคนต้นเนี่ยรกรุงรังนะคะ เราก็ต้องตัดออกค่ะ เพราะว่าจะได้ให้ เนี่ยค่ะ โคนต้นเนี่ยแดดส่องค่ะ ถ้าแดดส่องน้องเขาจะแตกเป็นตาใหม่ขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มตัดเรียบร้อยละนะคะ เก็บใบแห้งเรียบร้อยละ เราก็มาบำรุงน้องกันเลยค่ะ การบำรุงนะคะ คุณยายก็จะใช้น้ำค่ะ น้ำนี้ประมาณ 10 ลิตรนะคะ แล้วก็ผงชูรสนี่นะคะ ผงชูรสเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ คุณยายตักมาเรียบร้อยแล้วค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ก็เอาน้ำใส่ค่ะ แล้วก็คนให้ละลายค่ะ เพราะถ้าใส่ลงไปเลยเนี่ย คนอาจจะไม่ค่อยละลายดีนะคะ เราก็ คนให้ละลายก่อนค่ะ ก่อนที่จะใส่น้องลงไป ก่อนที่ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ เอาละละลายแล้วค่ะ เรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ สิ่งต่อไปก็คือ น้ำปูนใสค่ะ เดี๋ยวคุณยายวางก่อนนะคะ ปึ๊บ เราต้องตวงน้ำปูนใสก่อนค่ะ สำหรับน้ำปูนใสนี้ก็ใช้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ใช่สารเคมีนะคะ เราก็คนค่ะ ให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากัน เราก็ลดน้องเลยค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้ผงชูรส นะคะ แล้วก็น้ำปูนใสเนี่ยค่ะ กับน้ำให้เข้ากันอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ลดค่ะ รดที่โคนต้นนะคะ อย่าไปรดที่ใบนะคะ อันนี้เป็นบำรุงลำต้นบำรุงราก แล้วก็เรื่องของการออกดอกนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ พอเรา บำรุงนะคะ ทางต้นทาง รากเรียบร้อยละ ทีนี้เปลือกไข่แล้วค่ะ เปลือกไข่นี้คุณยายที่บอกว่าอย่าบดเป็นผุยผงละเอียดมากเพราะว่าให้เป็นค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ก็หยาบๆหน่อยเพราะว่าจะป้องกันหอยทากนะคะ อันนี้ใช้โรยโคนต้นได้เลยค่ะ โรยแบบนี้เลยค่ะ หอยทากก็จะได้ไม่มา รบกวนน้องเขานะคะ นี่ค่ะโรยแบบนี้เลยค่ะ ได้ทั้งบำรุงรากลำต้น ใบ นะคะ แล้วก็ ออกดอกก็สีสวยด้วยค่ะ ก้านใบก็จะเหนียวแข็งแรงค่ะสำหรับเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้น้ำปูนใสนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของป้องกันเชื้อรานะคะ ป้องกันโรค โคนเน่า นะคะโคนเน่ารากเน่านะคะ การบำรุงนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีนี้ไม่ต้องหมักเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สิ่งที่ใช้ก็เป็นของที่มีอยู่ในครัวเรือน ต้นทุนก็ต่ำค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ คุณสมบัติดีเยี่ยมเลยค่ะ ลองนำไปปรับใช้กันนะคะ กุหลาบของท่านผู้ชมก็จะงดงาม ปราศจากมดแมลง เจริญเติบโต รวดเร็ว ดอกใหญ่ ดอกเยอะ สีสันสวยงามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับคุณยายใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ